สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว The Sims Free Play ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอพี่สากันอีกใน อี พี ที่ ที่ สิบหก ใช่ ใน อี พี ที่ สิบหก นะคะ วันนี้เราจะมาทำ quest นี่กันเลย quest ผู้ใหญ่นะคะ เปลี่ยนวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่เลเวล สิบเก้า ขึ้นไปนะคะ เอ่อ ถ้าเราทำภายในระยะเวลานะคะ ที่เขาให้มาใน เจ็ด วันนะคะ ตอนแรกพี่สาก็มี เจ็ด วันแหละ แต่ตอนนี้เหลือ ห้า วันเพราะว่าไม่ได้ทำ ลืม แล้ว เอ่อ ต่อไปนะคะก็ อ่า เราจะทำกันเลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปที่สวนสาธารณะนะคะ ตะดัง ตะดัง พี่สาได้เอา เอ่อ sim ต้องใช้ sim วัย teen เท่านั้น เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ sim วัย เอ่อ ผู้ใหญ่หรือว่าชราภาพนะคะ
Okay.
<laughs> ใช้ sim วัย teen เท่านั้นนะคะ โอเค พอมาเรียบร้อยแล้วเขาบอกให้เรามาที่สวนสาธารณะใช่ไหม แล้วเราก็ พา sim มาเป็น sim วัย teen นะคะ ก็จะผ่านเป็น เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะคะ ตอนแรกพี่สามาเพิ่มเลเวลแบบความอาหารต้องการอะไรของมันก่อนนะ บังเอิญ <laughs> บังเอิญว่ามันแบบว่ายังไงอะเล่น quest ไปเลย พี่สาก็เลยโอเค มาเล่นต่อ โอเคค่ะ หลังจากที่มา มาที่สวนสาธารณะนะคะ เราไปกดที่กระดานหมากรุกนะคะ เขาบอกให้ sim เนี่ยไปที่กระดานหมากรุก เดี๋ยวหมากรุกอยู่ไหน โอ้ย ตาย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  โอเค เป็นผู้หญิงผู้ลิงยังต้องมาเล่นหมากรุกอีก โอ้โอเค เราเรียก sim มาเลย โอ้ชักช้าเนาะ เป็นผู้หญิงยังเดินช้าอีก อยู่ไหนนี่เธอ เดี๋ยว <laughs> อรชรออนแอนอ้อยช่อยเลย เร็วๆ ใช้สคริปต์เลยค่ะ ต่อไป กดที่ห้องน้ำสวนสาธารณะนะคะ รอ quest ขึ้น เดี๋ยว ขึ้นมาอย่าง อ้าว ต้องเล่นกับเพื่อนเหรอ อืม อ่า ลองเล่นอีกอันหนึ่ง โอเค เสร็จปุ๊บ ไปกดที่ห้องน้ำค่ะ เขาบอกให้เราไปกดที่ห้องน้ำ โห เธอแค่เล่นหมากรุกแค่นี้ปวดฉี่ซะแล้ว กดเข้าไปเลย แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ ใช้สคริปต์เลยหนึ่ง แล้วก็เขาบอกให้เรานะคะ เป่านกหวีดเรียก sim มาที่สวนสาธารณะอีกคนนึง น่าจะเป็น sim ไวทีเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง ภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออก <laughs> โอเค เรียกใครมาก็เรียกมาเหอะ เอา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 บุษบาแล้วกัน อ่า ใช่ค่ะ ต้องเอา sim ไวทีนมาเนาะ เสร็จปุ๊บ ให้ ให้ sim กดที่กระดานหมากรุก เมื่อกี้เธอเล่นคนเดียวคงไม่สนุกสินะ นี่คงมาเล่น อีกคนนึง เดี๋ยว กระดานหมากรุกหายไปไหนเนี่ย โอ้ย ฉันก็มุน มึน ไม่ใช่มุน โอเค เข้าไปที่กระดานหมากรุกนะคะ ใช้ sim เลย แล้วก็กด ตัวนี้ นะคะ แล้วก็ใช้ตึ๊บ อ่า เสร็จปุ๊บนะคะ ให้ sim คุยกัน ให้ sim คุยกัน เดี๋ยวบุษบาเธออยู่ตรงไหน นี่ไง ให้ sim คุยกันนะคะ กด ที่ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้กดตรงคนนี้ เอ้า ไปไหนแล้ววะมาอยู่นี่ อ่า ให้ sim คุยกัน แล้วกดตัวนี้นะคะ กดตัวนี้ค่ะ ใช้สคริปต์เลยจ้า เสร็จปุ๊บให้กดที่น้ำพุสวนสาธารณะนะคะ น้ำพุสวนสาธารณะอยู่ไหน เออ อยู่นี่ไง กดเลย แล้วกดตรงนี้เลย บุษบา มานี่สิ ฉันจะพาเธออะมาเล่นน้ำพุด้วยแหละ ไหนละเธอ น้ำพุ ฉันเห็นแต่น้ำผุดๆอยู่ตรงนี้ เออ นั่นแหละเขาเรียกว่าน้ำพุ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้ไปกดวิทยุบนสะพาน <laughs> ซานซิสเตอร์ดีๆนี่เอง <laughs> นี่นะคะ กดเลย ให้ sim มา เร็ว จังใดก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้เดี๋ยว เธออยู่ไหนกันอะฉันกดเรียกตั้งนานแล้ว อ๋อ อยู่นี่ไง กาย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 จังใดก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้โอ้ย ใช้สคริปต์เลยค่ะ แล้วก็ให้ต่อไปนะคะให้เรียก sim มาสวนสาธารณะสามคน อืม นี่มาสองแล้วใช่ปะ เรียกมาอีกหนึ่ง เอาผู้ชายแล้วกัน อืม พูดถึงผู้ชายมีอะไรจะเมาละเธอเมื่อคืนน่ะ อืม เดี๋ยวค่อยเล่า <laughs> โอเค เสร็จปุ๊บ ให้ sim คุยกันนะคะ ให้เป็นตัวสีแดงด้วย หาเรื่องกันเลย เดี๋ยวฉันยังไม่เจอ sim ที่ฉันเรียกมาเมื่อกี้เลย อยู่ไหน เดี๋ยวอีกคนนึงล่ะ ฉันหาไม่เจอจริงๆนะ นี่ไง ให้คุยนะคะ เป็นตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวลองก่อนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ อืม ไม่ใช่ตัวนี้ อ่า ลองเรียก sim ผู้ใหญ่มานะคะ ดูซิว่าคุยแล้วก็จะได้เรื่องไหม อ๋อ ต้องคุยกับ sim ผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ sim เด็กเนาะ คุยกันเลย พูดถึงเด็กผู้ชายเมื่อคืนใช่ไหม พี่สาเนี่ยไปซื้อน้ำเต้าหู้ แล้วคนนี้คือคือแบบว่าหิวไง อยากกินน้ำเต้าหู้ก็เลยไปซื้อน้ำเต้าหู้ กินอย่างอื่นก็ไม่ได้มันจะอ้วน ก็เลยกินน้ำเต้าหู้ใส่น้ำเชื่อมสองช้อน เอ๊ะ ยังไง <laughs> ใช่ไหม พอพี่สาไปปุ๊บ พี่สาจะออกไง ขี่รถเก๋งไปปุ๊บ มันมีเด็กผู้ชายสองคนน่ะน้องๆ มาจอดขวางหน้ารถพี่เชียร์ พี่ก็แบบว่า น้องคะ น้องคะ บอกด้วยวาจาสุภาพและหน้าตาอันสวยงาม ทุย <laughs> ไม่ใช่ พี่ก็บอก น้องน้องคะ น้องคะ พี่จะออกรถค่ะ ขยับรถหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ น้องเขาก็บอกว่า อ๋อครับครับครับ ผมขอโทษนะครับ อือหือ โทษเทพบุตรของเจ๊ โอ้ย คือแบบ รู้สึกไม่อยากกินแล้วน้ำเต้าหู้อ่ะ คือแบบว่าอยากกินเด็กแทนอ่ะ <laughs> ก็ว่าไปนะคะ พอเราแบบขึ้นรถอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยเสร็จแล้ว แบบเมาต่อเมาต่อ พอเราขึ้นรถใช่ไหม เขาบอก พี่ครับผมขอโทษนะครับ อื้อหือ แกขอโทษฉันอย่างกับฉันไปชนแกหรือแกมาชนฉันอย่างนั้นนะโอ้ตายแล้ว เด็กนี่อายุประมาณประมาณประมาณแบบ เออ มสี่อ่ะ เอ้ย จุ๋มจิ๋มกุ้มกิ่มน่ารัก อยากกินอ่ะ โอ๊ย พอเหอะ เรามาเล่น quest ต่อ <laughs> โอเคค่ะ หลังจากที่ sim คุยกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็คุยกันเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปให้ sim คุยกันค่ะ ให้ sim คุยกันเนาะ เราก็ต้องใช้ตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใช้ตัวนี้ ดูก่อน อ่ะ ให้ sim คุยตัวนี้นะคะ อ่า เสร็จปุ๊บ ยังกลุ่มกลิ่มอยู่เลย <laughs> กดที่เตาบาร์บีคิวค่ะ น่าจะใช้ sim ไวทีนเนาะ น้องให้ sim ไวทีนทำ เตาบาร์บีคิวอยู่ไหนอ่ะ อืม ฉันก็เริ่มงงกับสวนสาธารณะแล้วนะ คือฉันมาหลายรอบจนฉันงงว่าอะไรอยู่ตรงไหน ไม่รู้เหมือนกัน โอเค กดตัวนี้เลยค่ะ ให้สคริปต์เลย อืม อิ่มอร่อยมาก ต่อไปนะคะ ส่ง sim มาที่สระว่ายน้ำส่วนกลาง แล้วก็ไปสระว่ายน้ำส่วนกลางแล้วเราค่อยส่งมา เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ไปสระว่ายน้ำส่วนกลางเลยค่ะ บ้านมีนะสระว่ายน้ำมาแต่ไม่ว่ายอะไรอย่างเงี้ย เปลืองคอลีน <laughs> ไม่ใช่เขาให้มาที่นี่ไง โอ้ ฉันก็นึกว่าเปลืองคอรีน โอเค เรียกมาเลย เอาคนนี้ละกัน เพราะหัวตั้งของเจ๊ แต่ก็ยังหล่อสู้คนเมื่อคืนไม่ได้อะนะ โอเคค่ะ แล้วก็กดที่ slider slider นะคะ นี่แกนึกอยากคึกแบบว่ามาว่ายน้ำเนี่ยนะไอหัวตั้ง แกน่าจะไปเลี้ยงไก่ชนนะ หัวแกนี่เป็นหงอนไก่เลย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนี้ปากจัดอะพี่สา อืม มาเล่นกันเข้าไป ถ้าแบบมันไม่สุภาพพี่สาก็ขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะคะ บางทีมันแบบ มันเผลออะค่ะ
No.
<laughs> โอเค ใช้สคริปต์เลย แล้วนางเสร็จปุ๊บนะคะ ให้ sim กดที่ตู้กาแฟ ตู้กาแฟอยู่ไหน ฉันจะบอกว่าตู้กาแฟอยู่นี่จ้ะ กดเลยตัวนี้นะจ๊ะ ใช้สคริปต์เลย ว่ายน้ำเหนื่อยๆต้องกินกาแฟ เอ๊ะ มันเกี่ยวกันหรือเปล่า ไม่เกี่ยว โอเค ต่อไป เขาให้เราเนี่ยกดที่ตู้รางวัลนะคะ ตู้รางวัล ใครว่ายล่ะ ไม่อยากจะอวดนะของพี่สายเองนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่นะคะของเกม
No.
เสร็จปุ๊บ ให้ sim คุยกันนะคะ กลับไปที่บ้าน กลับไปที่บ้าน กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา กลับบ้านเราดีกว่า โอเค อ่า ใช่ไหม ดูสิ ใช่พ่อแม่เธอไหม ใช่ใช่ใช่ อ่า ส่ง sim มาบ้านนะคะ เสร็จปุ๊บ ให้ sim คุยกัน ให้ sim คุยกัน กดตรงไหน หน่อยหน่อยหน่อย ฉันหาไม่เจอ หรือว่าต้องเป็น sim แบบ เขาเรียกว่าไงอะ ต้องเป็น sim อะไรนะ เออ sim อะไรวะ <laughs> sim ไวทีน เออ ตายตายตาย แค่นี้แกจำไม่ได้ โอเค ใช้ sim ไวทีนคุยกันนะคะ ลองลองดู ใช่ใช่ใช้ sim ไวทีนคุยกันปึ๊บ ผ่านไหม ไม่ผ่านนะแก มันคืออะไร ทำไมฉันทำไม่ได้ เอาใหม่ ฉันอยากจะทำใหม่ เราจะทำตามสัญญา ฉันก็ร้องแต่อย่างเงี้ย ฉันกลัวจังเลยคอสชเนี่ย <laughs> อย่าไปพูด อย่าไปพูด เดี๋ยวโดน เดี๋ยวนะ ดูก่อน quest ที่เท่าไหร่แล้วนะ พูดมากเหลือเกิน แปดสิบ อืม นี่ใช่ปะ อืม เดี๋ยวหาไม่เจอ พี่น้อง คืออะไร ฉันหาไม่เจอจริงๆ อืม ก็ลองทำหลายๆอันนะ หลายๆ quest หลายๆ เอาเอาเอากันเข้าไป อ่ะ ลองคุยกับเจ้านางดูนะคะ เปลี่ยนคน เปลี่ยนคนเนี่ย มันจะแบบผิดพลาดอย่างเงี้ย คือ อะไรกันเลย อืม น่าจะคุยเรื่องโซเชียลหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่โซเชียล สวัสดีโซเชียลแคม ไม่ใช่นะจ๊ะ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่อีกแล้ว เดี๋ยวนะ คือหาไม่ได้ อืม อันนี้ล่ะ เอาลองคุย เอา เดี๋ยวให้หม่อมแม่นี่ไปในบ้านก่อนแล้วกัน พี่ก็ไม่รู้นะว่ามันอะไรกัน ใช่ไหม ใช่โซเชียลป่ะ ไม่ใช่ ลองอันอื่น ลองอันอื่น เนี่ย อ่ะ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้ sim ผู้ใหญ่คุยกับ sim ผู้ใหญ่ซิจะเป็นยังไง มันจะใช่ไหม อันนี้ก็วู้ฮู้อย่างเดียวเลย เอาลอง ไม่ใช่แฮะ เดี๋ยวเราลองทำอย่างอื่นนะคะ ใช้ sim teen อืม แล้วก็เตะถังขยะเลย ใช่ป่ะ ไม่ใช่อ่ะ ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราดู อ๋อ ให้ไปกดที่ทีวีว่ะอ๋อ เอ๊ะ ทำไมในนี้มันไม่มีบอก ฉันทำผิดอีกแล้วเธอ มันน่านัก โอเค กดที่ทีวี ลองกดตัวนี้ ลองดูใช่ไหม ไม่ใช่ ลองกดไปเรื่อยๆนะคะ คือเราก็ไม่รู้มันให้กดอันไหน อ่า เจอแล้ว จำได้ไหม ฉันก็จำไม่ได้ โอเคป่ะ ต่อไปค่ะ ให้ sim ให้ sim กดคุยกันนะคะ อ่ะ อันนี้น่าจะใช่ อ๋อ พี่เขาลืมเขียนมาอันหนึ่ง เออ ไม่เป็นไร เดาๆเอา เมื่อกี้ก็ลืมดูเนาะ ให้ sim นะคะ กดคุยนะคะ ตัวนี้ คุยเลย ตะดึง เรียบร้อย ตั้งนาน ให้มันอลังการเวอร์เวอร์งั้นแหละ อ่ะๆ ให้ sim นะคะ เตะถังขยะใหม่ค่ะ ตะนัง อ๋อ เขาบอกว่าให้ sim ไปเตะถังขยะในสวนสาธารณะ ฉันก็เตะในบ้าน โอ้ย
No.
ไปที่สวนสาธารณะค่ะ วันนี้เบอร์เบอร์อีกแล้ว ทำไมฉันต้องมาแบบเบอร์เบอร์ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเป็นอะไร โอเค ไปที่สวนสาธารณะนะคะ ให้ sim เตะถังขยะนี่ ถังขยะกองอยู่นี่ ใครเตะไว้ เดี๋ยวฉันตีเลย โอเค เก็บเลย ใช้ sim โอเค แล้วก็ให้ sim ห้าคนกดที่วิทยุนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มากี่คนอะ sim ห้าคนอ่ะหนึ่งอ่ะห้าคนกดที่วิทยุ อืม คนแรกกดตรงนี้ เธอเธอเธอ มาลมพัดตึงกันเถอะ คนแรกกดที่นี่นะคะ ลมพัดตึง ตึง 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 กามภูกระดึงเขตเมืองเล
No.
ย ตะแดง และแล้วเราก็เสร็จ quest วัยผู้ใหญ่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรา happy birthday sim วัย teen จะเป็นผู้ใหญ่ให้นะคะ รางวัลก็จะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมที่ร้านในเมืองนะคะ นี่ไง นี่ นี่ เดี๋ยว cap ก่อน ต่อไปเป็น quest นี้นะ ค่ะ วันนี้นะคะพี่สาก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี หน้านะคะ อ้อ พี่สายังลืมบอกไปนะคะว่า ตอนนี้ Channel SariRisa ตอนนี้ Subscribe หนึ่งพัน คนแล้ว ดีใจอะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่ เอ่อ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ เอ่อ ดูคลิปบ้าๆบอๆของพี่สา <laughs> แบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้พี่สาก็ไปก่อนนะ อ่า เอางี้ดีกว่า ครบ หนึ่งหมื่น เมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาเจอหน้ากันดีกว่าเนาะ ขอตัวไปลดหุ่นกันนะ ตอนนี้หุ่นดีเกินไปอ่ะ ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปฟิตหุ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันหน้าตาสวยๆแบบนี้ หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เดี๋ยว หนึ่งหมื่น subscribe มาเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะอ้อแล้วก็เครดิตนะคะ ในการทำ quest ทุก quest นะคะ ก็คือเอ่อเพจ The Sim Free Play Thailand และกลุ่ม The Sim Free Play ของพี่หนูนะคะ ขอบคุณพี่หนูมากๆเลยค่ะ วันนี้พี่สาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย